สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับผมสุริยุทธ์คำเมืองนะครับวันนี้ผมมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะได้มีโอกาสมาแบ่งปันถึงโอกาสที่ดีๆให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนกับที่ผมเคยได้รับมาก่อนนะครับ วี ซี ดี แผ่นนี้เรียกว่า วี ซี ดี แห่งโอกาสนะครับและผมก็อยากจะบอกทุกท่านไว้นะครับว่า ผมอยากจะให้ทุกท่านดู วี ซี ดี แผ่นนี้ให้จบ นะครับก่อนที่จะตัดสินใจว่ามันคือโอกาสของท่านหรือไม่ เพราะผมเคยเห็นหลายๆคนครับซึ่งเป็นคนที่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและก็แสวงหาโอกาสซึ่งอยากจะให้ครอบครัวหรือว่าชีวิตของตัวเองประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ แต่หลายคนครับพอเจอโอกาสแล้วกลับมองว่ามันไม่ใช่ แล้วก็ตัดสินใจก่อนที่จะดูสิ่งนี้ให้จบนะครับแล้วก็ปล่อยมันผ่านเลยไป เขาหารู้ไหมครับว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่เขาตามหามาทั้งชีวิตและสิ่งนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเหมือนกับที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ แล้วเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับผมอยากจะให้ทุกท่านลองได้ชม วี ที อาร์ ของบริษัท Joy and Coin นะครับซึ่งทุกท่านจะได้ดูในช่วงต่อไปเชิญชมได้เลยครับ
เยี่ยมยอด ยิ่งใหญ่ สุดยอด
หนึ่งล้านบาทต่อเดือนคุณก็ทำได้
โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใครอยากสวยจัดให้นะคะ
ผมในนามของ บูธแสดงคอฟฟี่ครับ
หนึ่งปีนะคะปลดหนี้ได้หนึ่งล้านบาทค่ะ
JoinAndCoin สามารถให้ท่านได้
วันนี้ถ้าคุณอยากสำเร็จ มันไม่ได้อยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ใจคุณว่าคุณมุ่งมั่นกับมันหรือยัง
โอกาสที่ดีๆ ไม่ได้มาหาเราบ่อยๆ วันนี้โอกาสของ JoinAndCoin ได้มาหาเราแล้ว
ก็สามเดือนเต็มๆแล้วกว่าจะเชื่อ เพราะเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อค่ะ
Joy and Coin Corporation จำกัด เจ้าตำรับขายตรงสะดวกซื้อของไทย
ผมมีความมั่นใจครับว่าวันนี้ผมกำลังจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์ในธุรกิจนี้ เราจะประกาศทุกคน รับรู้ว่าขายตรงสะดวกซื้อ สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนในสังคมไทยได้
มารวยด้วยกันนะครับ ทุกคนสามารถทำได้สำเร็จแน่นอนครับ
และนี่ก็คือธุรกิจที่มหัศจรรย์มากเลยทีเดียวนะครับ เพราะไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะครับ อายุเท่าไหร่ จบการศึกษาระดับไหน มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจมาก่อนหรือไม่ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ เพียงแค่คุณตั้งใจจริง แล้วก็เรียนรู้พร้อมที่จะลงมือทำอย่างจริงจังนะครับ คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ และช่วงต่อจากนี้ไปนะครับ ผมจะให้ทุกท่านลองได้ชมตัวอย่างของบุคคลที่เข้าร่วมธุรกิจกับเรานะครับ และก็ประสบความสำเร็จ ในธุรกิจด้วยนะครับ ซึ่งมีหลากหลายอาชีพ หลากหลายการศึกษาและหลากหลายวัยนะครับ เดี๋ยวทุกท่านลองชมตัวอย่างในวิทยาต่อไปได้เลยครับ
เคยคิดว่าวันหนึ่งชีวิตผมจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เป็นอดีตพนักงานประจำบริษัทแห่งหนึ่งแถวสมุทรปราการ แต่ด้วยปัญหาสุขภาพทำให้ผมได้รู้จักธุรกิจเครือข่ายตัวหนึ่ง ผมเข้ามาด้วยความไม่ชอบครับ เพราะผมมีปัญหาสุขภาพ โรคกระเพาะและภูมิแพ้นะครับทำให้ผมได้รู้จักบริษัท Joy and Coin หรือบางคนเรียกย่อๆว่า J&C สินค้าของบริษัทตัวนี้แหละครับเปลี่ยนชีวิตผม พอผมสุขภาพดีขึ้น พี่ๆเพื่อนๆเขาก็เลยแนะนำให้ผมศึกษาธุรกิจ หลายคนไม่ชอบธุรกิจเครือข่าย หรือบางคนเรียกว่าขายตรง ผมก็ไม่ชอบครับมาฟังครั้งแรก แต่ด้วยความประทับใจผลิตภัณฑ์ของบริษัท ผมก็เลยศึกษาระบบ ก็ทำมาได้ระยะหนึ่งรายได้ผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันนี้รายได้ก็เป็นตัวเลขหกหลัก ซึ่งปัจจุบันนี้ผมมีเป้าหมายว่ารายได้ผมน่าจะเกินเดือนละหนึ่งล้านบาท
ดิฉันทำงานมาทั้งหมด สามสิบ กว่าปี
ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือธุรกิจส่วนตัวถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้ววันนี้ดิฉันก็ค้นพบธุรกิจ Joy and Coin ดิฉันทำมาแค่เพียง หก ปีเท่านั้นค่ะ แต่ดิฉันสามารถที่จะมีรายได้ถึง หก หลัก ดิฉันอยากจะเชิญชวนทุกท่านเข้ามารู้จักเรา วันนี้คุณคือผู้ออกแบบชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ
การเริ่มต้นธุรกิจผมเริ่มต้นจากอาชีพที่เป็นลูกจ้างครับ ผมทำอาชีพลูกจ้างมาทั้งหมด แปด ปี เข้าสู่ธุรกิจด้วยความที่ไม่เชื่อและก็ไม่ชอบ แต่ขอลองท้าทายตัวเองว่าถ้า สาม เดือนทำเนี่ยมีรายได้ก็จะจะทำต่อ ปรากฏว่าเดือนแรกผมมีได้ สามพัน เดือนที่สองมีได้ หนึ่งพัน เดือนที่สามมีได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ทำเจ็ดเดือนตัดสินใจเขียนใบลาออกจากงานประจำทันทีครับ ปัจจุบันผมทำธุรกิจนี้มา สอง ปี รายได้รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านบาท
หกปีที่ผ่านมาครับ ธุรกิจจอยแอนด์คอยให้อะไรผมบ้าง สองปีแรกครับให้รถมิตซูเลนเซอร์หนึ่งคัน ปีที่สามให้รถโตโยต้าอาติสหนึ่งคัน ปีที่สี่ครับ ผมเอาเงินพ่อตามาสองหมื่น ผมคืนสุขภาพแม่ยาย ผมเอาบ้านครับที่ต่างจังหวัดเมื่อก่อนอยู่กระต๊อบเฉยๆผมให้บ้านที่ต่างจังหวัดมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท ปีที่ห้าครับพี่น้อง ผมอยู่กรุงเทพมายี่สิบกว่าปี ผมอยู่ห้องเช่าห้องละแปดร้อย อึดอัดมากห้องน้ำก็รวม ทำไมเราอดทนอยู่ครับเพราะเราไม่มีเงินครับตอนนั้น แต่จอยแอนด์คอยครับ ให้ชีวิตใหม่กับผม ให้ผมเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ให้บ้านผมหมู่บ้านบานานาโครงการแลนด์แอนด์เฮาส์ถนนเทวรักษ์มากกว่าหกล้านบาทครับ ปีที่หกครับ ผมไม่เคยเห็นผู้ประกอบการคนไหนครับ ที่สร้างคนรากหญ้าคนหนึ่ง เมื่อหกปีที่แล้วแทบจะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน เด็กขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แต่สุดยอดผู้ประกอบการครับท่านนี้ครับ สร้างคนขับวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาขับเบนซ์ป้ายแดงราคามากกว่าสามล้านห้าแสนบาท
ทุกท่านคะ วันนี้ โอกาสมาถึงมือของทุกท่านแล้ว ท่านคงจะไม่ต่างอะไรกับดิฉันหลายหลายคนในห้องนี้ แต่วันนี้อยากให้ทุกท่านได้รับโอกาสและได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเรา สิ่งที่เราได้รับจากที่นี่มันมากมาย เหนือกว่าคำว่าเงินเหนือกว่าคำว่าบ้านคำว่ารถ สิ่งที่ดิฉันขาดหายมาทั้งชีวิตวันนี้ดิฉันได้มันมาหมด ดิฉันได้อิสรภาพทั้งการเงินและเวลา ดิฉันอยากได้อะไรได้อยากซื้ออะไรซื้ออยากกินอะไรได้กินดิฉันอยากให้ทุกท่านในฮอแห่งนี้วันนี้ตัดสินใจท่านจะได้ประสบความสำเร็จเหมือนกับเราสองคน วันนี้ดิฉันได้ทุกอย่างพร้อมทั้งการท่องเที่ยว ได้ยืนอยู่บนจุดของการเป็นผู้ให้ มันมีความสุขมากๆทุกท่านคะ ตื่นเช้าขึ้นมา เปิดม่านหน้าต่างออกมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังอย่างมีความสุขอย่างไร้ความกังวลใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัส ได้มาลิ้มรสแห่งความหอมหวาน ของคำว่าความสำเร็จจากธุรกิจเครือข่ายวันนี้ อยากเชิญชวนทุกท่านลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง สำหรับคนที่หาทางออกของชีวิตไม่เจออยากเปลี่ยนแปลงชีวิต วันนี้ดิฉันบอกให้ได้เลยว่า ท่านมีไฟท่านมีพลังท่านจะรอวันหน้าทำไม วันนี้ทุกท่านสามารถคิดแล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ลองเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันพรุ่งนี้กับเครื่องมือที่สุดยอดเครื่องมือที่ดีที่สุดเครื่องมือที่เป็นไปได้คือบริษัท Joy and Coin ค่ะ